เพราะมันจะได้อธิบายแล้วก็ทำมืออะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร พอดีว่าห้องมันไม่ว่างเลยอะค่ะ นะคะโอเคอ่ะเอาใหม่เนาะ โจทย์ข้อหนึ่งอะ โจทย์ข้อหนึ่งมันมี8ข้อเนาะโจทย์ข้อที่1เนี่ยถ้าเราพิจารณาค่ะมันจะมีมากกว่า1รูปแบบถ้าเราอ่านโจทย์แล้วเราเจอโจทย์ในลักษณะที่มี2แรง มีแค่2แรงนะแล้วถามแรงลัพธ์หรือมี2แรงให้แรงลัพธ์มา แล้วให้หาแรง อีกแรงหนึ่งที่เหลือ อะไรประมาณเนี้ยสเต็ปประมาณเนี้ยเราจะใช้รูปแบบของการรวมกันแบบเวกเตอร์ของแรง นะคะ เนาะอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ เห็นปะ ให้2แรง ให้2แรงแล้วหาแรงลัพธ์แล้วถามว่าแรงลัพธ์นั้นน่ะทำมุมเท่าไหร่ จะเป็นโจทย์ในลักษณะแบบนี้ถ้าเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้ นะคะเราจะใช้วิธีการ สร้างรูปให้อยู่ในรูปแบบของสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็ตัดชืบตรงนี้ ไอตัวกลางที่ตัดชืบเพื่อแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็น2รูป ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมอะค่ะ แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเนี้ย เป็น2ชิ้นกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบเนี้ยเราจะใช้สเต็ปโดยการใช้ กฎของโคไซน์กับกฎของไซน์ในการหา นะคะ เนาะซึ่งอาจารย์ลงคลิปไว้แล้วแหละในส่วนของโจทย์นี้นะคะ อย่างเช่นโจทย์เนี่ยที่อาจารย์อธิบายไปเห็นไหมโจทย์ให้แรงนี้มา แล้วโจทย์ให้หาแรงนี้ ให้หามุมนี้ด้วย แต่โจทย์ให้อะไรโจทย์ให้แรงลัพธ์มานะคะแสดงว่ามันอยู่ใน step ที่ต้องใช้ สูตรของซาสูตรของโคไซน์กับไซน์ นะคะ โอเคนะดังนั้นถ้าเทียบกับตรงนี้เนาะสักครู่นะคะถ้าเทียบเนี่ย แป๊บนึงนะคะ มีเพื่อนทักมาเดี๋ยวสักครู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะก็คือเราจะทำการต่อเห็นไหม ต่อแบบนี้ แล้วแบ่งครึ่ง รูปสามรูปสี่เหลี่ยมโดยเราจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งจะแบ่งยังไงก็ได้ แบ่งอย่างนี้ก็ได้หรือจะแบ่งอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีข้อมูลแบบไหน นะคะแล้วจากนั้นใช้สูตรของโคไซน์สูตรของไซน์เข้ามาช่วยในการหา โจทย์นี้ก็เหมือนกัน โจทย์นี้ให้2แรงมานะคะโจทย์ให้2แรง นะคะโจทย์ให้2แรงมา แล้วให้หามุมนี้ เห็นไหมคะให้หามุมนี้พร้อมทั้งกับให้หาแรงลับ ให้หามุมเนี้ยแล้วให้หาแรงลับของสองแรงเนี้ย นะคะดังนั้นเราจะเชื่อมแบบนี้ เชื่อมยังไงเนี่ย ปะ แล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ เห็นไหม ก็จะกลายเป็นรูปนี้ แล้วจากรูปเนี้ยแบ่งครึ่งมากลายเป็นรูปนี้ นะคะแต่อย่าลืมนะเราต้องกลับมาหามุมภายในด้วย นะคะโจทย์เนี่ยจะไม่ให้มุมภายในมาเลยแต่โจทย์เห็นไหมข้อนี้โจทย์ให้มุมนี้มาให้ ดังนั้นเรารู้มุมตรงนี้ นะคะเราจะไปหามุมอื่นๆโดยการใช้ มุมฉากเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือใช้มุมแย้งเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะในส่วนของตรงนี้ มันจะช่วยในเรื่องของการหามุมภายในแล้วพอเราได้มุมเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราก็จะสามารถหาแรงลับตรงนี้ได้อันนี้เป็นโจทย์ข้อที่1แบบที่1นะคะแบบที่1อ่ะแล้วแบบที่2ล่ะ แบบที่2เนี่ยโจทย์จะเป็นในลักษณะที่มีแรงมากกว่า2แรงตั้งแต่2แรงเป็นต้นไปอ่ะ เราจะใช้อีก step หนึ่งจะไม่ใช้ step กฎของไซน์กับโคไซน์เมื่อกี้นะถ้าเกิดโจทย์นะคะถ้าเกิดโจทย์เนี่ยมีมากกว่า2แรงเป็นต้นไปเราจะไม่ใช้ step ไซน์กับโคไซน์เมื่อกี้ละจะไม่สามารถใช้แบบ หาแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ละ นะคะดังนั้นเนี่ย วิธีการดูนะถ้าเป็นโจทย์ที่มีมากกว่า2แรง ตั้งแต่3แรงเป็นต้นไปอะนะคะเราจะใช้ step ในการทำนะคะโดยที่เราจะไปทำการ ตั้งแกนก่อน ตั้งแกนแกน x แกน y ให้แกน x ไปทางไหนเป็นบวกให้แกน y ไปทางไหนเป็นบวกตั้งแกนเสร็จปุ๊บแล้วค่อยทำการแตกแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามแนวแกน x แนวแกน y นะคะแล้วใช้สูตร sigma fx sigma fy ในการหาแรงรวมของแต่ละแกน แล้วหาแรงลัพธ์จากสูตรนี้ นะคะแล้วไปหามุมของแรงลัพธ์ step จะเป็นแบบนี้ โจทย์ของข้อที่1อ่ะมี2แบบนะแบบแรกก็คือถ้าเกิดมีแค่2แรง แล้วโจทย์ให้แรงลัพธ์แล้วหาแรงที่เหลือหรือ มี2แรงหรือนะหรือมี2แรงแล้ว ให้หาแรงลัพธ์ ถ้าเป็นแบบเนี้ย จะเป็นโจทย์แบบนี้ จะเป็นโจทย์ที่จะต้องใช้ step แบบนี้ นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างโจทย์ข้อนี้เห็นปะ โจทย์ข้อนี้ มี2แรงเช่นกัน มี2แรงเช่นกันนะคะแต่โจทย์ให้หาแรงลัพธ์ โจทย์ข้อนี้จริงๆโจทย์ข้อนี้สามารถใช้วิธีการแบบสามเหลี่ยมก็ได้ นะคะถ้าเป็นวิธีการแบบ สามเหลี่ยมอาจารย์พูดผิดเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อจำกัดของการหาแรงลัพธ์ แบบ ต่อแบบ สี่เหลี่ยมด้านขนานน่ะ ข้อจำกัดของมันก็คือมันสามารถใช้ได้ในกรณีที่มีแรงอ่ะแค่2แรงแต่ถ้ามีมากกว่า2แรงก็คือตั้งแต่3แรงเป็นต้นไปอ่ะเราจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ เนาะ อาจารย์ยกตัวอย่างที่มันแบบอันนี้ละกัน อย่างโจทย์ข้อนี้เห็นปะ โจทย์ข้อนี้มี3แรง แล้วหาแรงลัพธ์กับทิศทางของแรงลัพธ์ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการของแบบนี้ไม่ได้ นะคะใช้กฎของไซน์กับกฎของโคไซน์ไม่ได้ถ้ามีแรงมากกว่า2แรงเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่3แรงเป็นต้นไปอะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ จะต้องใช้วิธี step ก็คือ1ตั้งก่อนว่าให้แกน x ไปทางไหนเป็นบวกแกน y ไปทางไหนเป็นบวกแล้วแตกแรงที่เหลือนะคะอย่าลืมนะวาด free body diagram แบบนี้ทุกครั้งวาด FBD ด้วยทุกครั้ง นะคะ ถ้าเจอโจทย์ข้อ1นะยังไงก็ต้องวาดนะคะและจากนั้นนะคะเราจะเข้าสู่สูตร sigma fx นะคะแล้วก็ sigma fy ดูว่าแกน x เนี่ยมีกี่แรง ไปทางด้านที่เรากำหนดเป็นบวกสวนทางเป็นลบนะตั้งทิ้งไว้ และ หา sigma fy ปะ sigma fy แล้วดูว่าผลรวมของแรงในแนวแกน y อ่ะมีกี่แรงก็ใส่ไป นะคะได้คำตอบ และการหาแรงลัพธ์เราจะเอา ผลรวมของแรงในแนวแกน x นะคะยกกำลังสองบวกด้วยผลรวมในแนวแกน y ยกกำลังสองใส่ square root เราจะได้แรงลัพธ์ และถ้าโจทย์ถามว่าให้หาทิศทางของแรงลัพธ์ซิว่าแรงลัพธ์มีทิศทางไปทางไหนคำตอบที่เราจะต้องตอบก็คือใช้สูตร arctan ก็คือเอาแรงรวมในแนวแกน y หารด้วยแรงรวมในแนวแกน x แล้วกด arctan ตรงนี้เราก็จะได้มุมซึ่งมุมนี้เป็นการวัดจากแกน x บวก ขึ้นไป สมมุติว่าอันนี้อย่างโจทย์ข้อนี้คำตอบได้ 37.8 เห็นปะแสดงว่าแรงลัพธ์ที่เราได้ก้อนนี้ 485 นิวตันตรงนี้ทำมุมกับแนวระดับแกน x ไป 37.8 อ่ะใครมีคำถามสำหรับข้อแรกไหมคะ ใครมีคำถามสำหรับข้อแรกไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ไม่มีอาจารย์ไปต่อนะสำหรับรายละเอียดของการอธิบายโจทย์ ให้ไปดูในคลิปเนาะ อาจารย์ลงไปแล้ว3ข้อ อันนั้นนะคือข้อ1ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกแบบไหน แต่มันจะออกไม่นอกเหนือไปจากนี้ละ จะออกแค่3แค่2 step เนี้ย ดูโจทย์นะ ถ้าข้อ1เนาะ ถ้าเกิดโจทย์มี2แรงอ่ะ มันสามารถเลือกทำได้2วิธี ก็คือใช้วิธีนี้แหละ นะคะ กับใช้วิธีในการเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้สี่เหลี่ยมด้านขนานเข้ามาช่วย แล้วใช้กฎของไซน์กับโคไซน์เนาะ แต่ถ้ามากกว่า2แรง ถ้ามากกว่า2แรงแบบโจทย์ข้อนี้ ต้องทำการแตกแรงเข้าแกน และหาจากซิกมา fx ซิกมา fy นะคะ แล้ว คำนวณหาแรงลัพธ์ นะคะ แล้วหามุม อย่าลืมวาด free body diagram แบบนี้ทุกครั้ง และคำตอบสุดท้ายถ้าโจทย์ถามทิศทางของแรงลัพธ์ อย่าลืมใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยวาดรูปตัวนี้ไปด้วย โอเคไหมอ่ะสำหรับข้อ1มีใครมีคำถามไหมคะ อ่ะ เปิดโอกาสให้ถาม เปิดโอกาสให้ถามค่ะมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มี
อาจารย์ครับเราต้องเขียนกำกับ อันบวกลบ ตามแกนตลอดเลยกะครับ
บวกลบตามแกนคืออย่างอันนี้เหรอ
ครับผมอาจารย์
ใช่ต้องเขียนทุกครั้งมันต้องมาเป็น step แบบนี้
ไม่เขียนหมด
เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเคลียร์นะ อาจารย์จะไปข้อที่2โอเคมีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีอาจารย์จะ ไปต่อนะ สำหรับการรวมแรงที่อยู่ในระนาบเดียวกันแบบ2มิติเนาะอย่างที่อาจารย์พูดไปเนี่ยอย่างโจทย์ข้อนี้เห็นปะ ไอโจทย์ข้อนี้ มีมากกว่า2แรงก็คือ3แรงเป็นต้นไปถ้าเจอแบบนี้ทำยังไง นะคะถ้าเจอแบบนี้ตั้งแกนก่อน เห็นไหมตั้งแกนก่อนแกนไหนแกนให้ x ไปทางไหนให้ y ไปทางไหนเป็นบวกแล้วจากนั้นทำการแตกแรง จริงๆแล้วอ่ะต้องเอา เนี่ยเห็นปะ ต้องทำการวาด free body diagram ออกมาด้วยนะ อย่าวาดเหมือนอาจารย์แบบนี้ไม่เอา ต้องวาดออกมาข้างนอกถึงจะได้คะแนน นะคะ แล้วก็หาแรงซิกมา fx ซิกมา fy 2ตัวเนี้ยออกมา หาผลรวม นะคะ และจากนั้นหาแรงลัพธ์ เห็นไหม เอาผลรวมของแรงในแนวแกน x กำลังสองบวกด้วยผลลัพธ์ของแรงในแนวแกน y ยกกำลังสอง นะคะ แล้วก็หามุม เนาะ โอเคนะ อ่ะ ถัดไป เราจะเข้าสู่แรงสามมิติ แรงสามมิติเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง ข้อที่2ข้อแรกเนี่ยเป็น เวกเตอร์แรง2มิติ แต่ข้อ2เนี่ยเป็นเวกเตอร์ของแรงแต่เป็นแบบ3มิติ โจทย์แบบ3มิติเราสังเกตจากอะไรจะมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะคะ วิธีในการทำส่วนใหญ่แล้วเขามักจะทำอยู่ในรูปแบบของ Cartesian vector นะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างโจทย์ข้อนี้ ข้อนี้ให้หา unit vector ของ UB UC ของแรง FB กับ FC นะคะ step ในการทำข้อนี้ step ในการทำข้อนี้ นะคะ ก็คือหา UB หา UC ก่อน นะคะ หา UB UC หมายความว่าอะไร เราจะเอา RB ที่อยู่ในรูปแบบของ IJK อ่ะ หารด้วยขนาดของ RB ไง นะคะ หาทั้งสองตัว แล้วก็ทำแรงให้อยู่ในรูปแบบของเวกเตอร์1หน่วย นะคะเนี่ยเวกเตอร์1หน่วย และแรงลัพธ์จะเท่ากับ FB บวก FC นะคะ จับใส่ square root เวลาต้องการหามุมหรือทิศทางของ แรงลัพธ์นะคะ เราจะหาจากสูตรนี้ เห็นไหม อัลฟา หามุมที่แกน x นะคะ เบต้าหามุมที่แกน y แกมมาหามุมที่แกน z เอ๊ะข้อนี้อย่างโจทย์ข้อนี้ เราจะมาดูโจทย์ข้อนี้กัน นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ stop share แป๊บนึง